สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Joon Infinity Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามา ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ ผมเคยผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วนะครับผม อ่าคอนเทนต์นี้ก็จะมาบอกอ่าเรื่องราวนะครับ ประสบการณ์นะครับ จากการที่ผมจับใบแดงใบดำเนาะแล้วก็อ่าได้ผ่านเข้าไปรับใช้ชาติประมาณ สอง ปีนะฮะโอเคครับ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะครับ จับใบแดงใบดำกลัวไหม อันนี้ก็บอกจริงก็ตอนแรกอะครับ ยังไม่โดนเราก็ยังไม่กลัวใช่ไหมครับ แต่ว่า มีคนบอกว่า ต้องทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ถึงจะได้ใบดำใช่ไหมครับ เราก็ทำหมด เราทำพิธีทำอะไรทำหมด คือของผมทำก็คือลอดคานบ้านนะครับ ทำพิธีเดินลอดคานบ้านแล้วก็อมไม้คานบ้านนะครับ ไว้ใต้ลิ้นห้ามคุยกับใครเลย แต่คุณจะทำได้หรือเปล่าห้ามคุยกับใครเลย เพราะเวลาเขาถามอะไรเราก็ต้องตอบใช่ไหมครับ ก็ อันนี้ก็เรียบร้อยครับ ตอนแรกไม่กลัวหรอกครับ แต่ถ้าโดนเนี่ย ไม่แน่นะครับผม ครับความรู้สึกเมื่อได้ใบแดงครับ คือว่า ตัวเบาๆ ตัวเบาครับ ขาเหมือนไม่มีแรงแต่ว่าผมไม่ได้ซุดนะ ตัวเบาขาเบา หัวสมองโปร่งนะฮะ ผมบอกไว้ก่อนนะผมได้ทออผัดที่หนึ่งฮะไม่มีเวลาทำใจครับ เพราะว่าจับใบแดงและอีกหนึ่งเดือนเราก็จะไปเข้าทหารนะสมัยนั้นผมเข้าปีสี่แปด อ่าปีนั้นจับตอนเดือนเมษาใช่ก่อนสงกรานต์นิดหน่อยฮะ แล้วเราก็พอเดือนพฤษภาเราก็เข้ากรมเลย ไม่มีเวลาทำใจให้เราเลยครับ อ่า เดี๋ยวเราเชิญรับฟังข้อต่อไปเลยนะครับ ครับ ข้อนี้คือครอบครัวนะครับ คิดยังไงนะครับ หลังจากที่เราได้ใบแดงแล้วนะครับ จริงๆแล้วผมอ่าอธิบายก่อนเนาะจริงๆแล้วผมมีแฟนก่อนที่จะมาอยู่กับคนนี้นะฮะ ก็ แฟนผมกับแม่แฟนเนี้ยเขาก็ เขาก็เหมือนเสียใจเนาะร้องไห้เหมือนว่าเราไปทำงาน กันแล้วที่อื่นอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่ที่บ้านเงี้ยไปทำงานโรงงานเนี่ยเหมือนกำลังก่อร่างสร้างตัวนะ แล้วก็ อ่าเราดันได้ใบแดงมันก็เลยแบบว่า สิ่งที่เราคิดมันก็เหมือนแบบต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนอะไรแต่ส่วนเป็นทางครอบครัวผมเองครอบครัวผมเองเหมือนพ่อแม่ผมก็ดีใจนะเหมือนเพราะว่าเขาอยากให้เราเป็นอ่าทหารอยู่แล้วที่ไม่ใช่ทหารเกณฑ์เพราะเขาเคยพยายามจะให้ผมไปสอบตั้งแต่ม สาม แล้วอ่าทหารช่างมั่งแล้วก็พอจบปวชก็ให้ผมไปเรียนอาจ่า จ่าอากาศเงี้ยแต่ผมไม่ไม่ได้ไปไงผมก็ไม่อยากไปไงเพราะว่าวัยรุ่นติดหล่อฮะเดี๋ยวผมไม่ยาวนะฮะเป็นไงพอโตมาก็ไม่ไว้ผมยาวไว้ผมยาวหน้าแก่ครับโอเค เข้ากรมวันแรกครับความรู้สึกที่เราเข้าวันแรกก็คือ ไปเจอแต่คนแปลกหน้าผมจะบอกก่อนนะครับว่าผมเข้าทอ ทอที่จังหวัดผมจังหวัดลพบุรีเนี่ยเขามีที่เดียวแต่ถ้าผมลงทบเนี่ยทหารบกเนี่ยจังหวัดลพบุรีมีหลายกรมหลายหน่วยงานอันเนี้ยมันจะไม่เจอใครใช่ไหมครับแต่พอลงทอแล้วอะครับอ่า จังหวัดลพบุรีมีที่เดียวแล้วผมไม่ได้ไปลงที่อื่นปีปีผมนะปีผมไม่ได้ไปลงที่อื่นแต่ว่าปีหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าจะไปลงดอนเมือง ก็ปีที่ผมไปอะผมมีเพื่อนจากทางที่ที่บ้านผมเนี่ยครับไปอยู่ประมาณสิบหรือสิบเอ็ดคนแต่ถามว่ารู้จักกันไหมก็ไม่ได้สนิทนะครับไม่ได้สนิทแต่เคยเห็นหน้าเห็นตากันพอเราเข้าไปอ่ะมันเหมือนเป็นคนบ้านเดียวกันเราก็จะคุยกัน ประมาณนั้นมากกว่าครับ แล้วก็เข้าไปก็จะแบบเหวงเหวงไม่รู้จักใครเพราะว่ามันมาจากหลายจังหวัดด้วยครับ ก็ประมาณว่าเข้าไปวันแรกก็คือตัดผมรับช้อนส้อมอะไรประมาณนี้ครับรับเสื้อรับเลขนอนคืนแรกก็จะแบบว่า ยังเหมือนเขายังไม่ทำอะไรให้เราครับเพราะว่าเขายังไม่ฝึกยังไม่ได้บอกระเบียบเนาะแต่ก็ ก็เก่งๆหน่อยเข้าไปคืนแรกก็เก่งๆหน่อยเพราะว่าแปลกที่แปลกทางนะครับ ข้อนี้พวกคุณต้องอยากฟังกันแน่เลยครับ จริงไหมนะครับเป็นทหารเกณฑ์แล้วแฟนจะทิ้ง ของผมเข้าสองตำราเลยครับทหารเกณฑ์แฟนทิ้งแล้วก็ทหารทหารอากาศขารักด้วยจริงๆแล้วมันเป็นที่ตัวบุคคลของแต่ละคนนะฮะว่าความรักของคุณนะครับ ภายในสองปีเขาจะทนรอเราได้หรือเปล่าบางคนก็เป็นปีเดียวบางคนก็เป็นหกเดือนแล้วแต่วุฒินะฮะแต่ผมมาจบแค่ปวชตอนนั้นนะนะผมก็เลยเป็นสองปีเต็มสูบเลยฮะด้วย อ่า เขาเรียกอะไรครับเวลานะที่เราห่างกันด้วยอะไรประมาณนี้ครับประมาณเดือนที่สี่เดือนที่ห้าเองไม่เกินนั้นแล้วครับเพราะจริงๆผมเห็นคน โดนแฟนทิ้ง ผมก็หัวเราะเขานะเราไม่คิดว่าเราจะโดนไงเราก็โดนโดนเหมือนกันครับไม่ต่างกันฮะ อ่ารู้สึกว่าช่วงที่ผมโดนทิ้งผมจะเป็นช่วงที่ผมไปเรียนหลักสูตรเพิ่มนะครับที่ดอนเมืองอ่าเดือนที่สี่เดือนที่ห้ากลับบ้านบ่อยพอกลับบ้านบ่อยเหมือนแฟนมีพิรุธแฟนไม่ค่อยอยากให้กลับอ่า ก็แปลกนะฮะแต่ว่าเราก็ไม่ถามเหตุผล ก็ต้องเข้าใจฮะมันมีเหตุผลเดียวแล้วครับที่เลิกกับเราครับโอเค อันนี้ข้อนี้ผมว่าพวกคุณก็ต้องอยากรู้นะครับ ฝึกทหารเนี่ยมันเหนื่อยหรือเปล่านะครับใช่ไหมมันเหนื่อยไหมจริงๆอ่ะผมมาเป็นโรคประจำตัวนะครับแล้วก็ อ่าเป็นโรคผดผื่นโดนแดดตัวแดงอะไรเงี้ยหัวใจเต้นไวก็ธรรมดาครับเลือดสูบฉีดเนาะก็คือว่าผมก็ยังผ่านพ้นมาได้นะ สำหรับคนขี้โรคอ่ะคนผอมคน อ่าสมัครมาดามขาเขายังวิ่งได้นะครับ คนอยากเป็นเขามีฮะ แล้วถ้าคุณอยู่ได้คุณผ่านคุณรับกฎเกณฑ์สังคมข้างในได้คุณก็สามารถจะไปต่อยอดในการเรียนตรงเรียนต่อได้นะครับหลักสูตรมันมี ให้เรียนต่อเรียนเพิ่มได้นะถ้าคุณมีความขยันอดทนนะผมจริงๆผมก็สามารถเป็นต่อได้นะ มีโควต้าแต่เราต้องไป test แข่งกันเขาจะส่ง หน่วยงานนะครับกรมหนึ่งเขาจะส่งไปหนึ่งคนนะฮะแล้วก็ไป test ร่างกายแข่งกันกับกองบินอื่นประมาณนั้น ก็ถ้าใคร ร่างกายดีก็ได้ไปอะไรเงี้ยได้ติดยศจริงๆไปเลยนี่ไม่ต้องมาติดยศปลอมๆตอนอ่าแค่ ประจำการอย่างเดียวนะครับ ครับความรู้สึกนะครับที่ญาติมาเยี่ยมครั้งแรกนะ จริงๆของผมอะ ญาติมาเยี่ยมครั้งแรกอะของทหารอากาศของผมจะรู้สึกว่าจะเป็นอาทิตย์ที่สอง ประมาณอาทิตย์ที่สองถ้าจำไม่ผิดนะฮะฝึกไปสองอาทิตย์แล้วญาติมาเยี่ยมเหมือนแบบมาหาอะไรเงี้ยได้แต่ผมไม่รู้ว่าหน่วยงานอื่นเป็นยังไงนะฮะแต่ของผมประมาณอาทิตย์ที่สองมาเยี่ยมก็รู้สึกดีใจนะเหมือนมีข้าวอ่ะมีข้าวมีปลามีอาหารสมบูรณ์มากินนะครับเพราะว่า ก็ญาติมาหาเราก็ดีใจเนาะพ่อแม่แฟนมาหาเราก็ดีใจใช่ไหมครับเหมือนเราไม่เจอกันนานอะไรเงี้ยแล้วก็ฝึกมันก็เหนื่อยด้วยเหมือนพูดคุยกันไป ก็จะเป็นวันอาทิตย์เนาะน่าจะใช่วันอาทิตย์วัน free day ถ้าคุณเข้าเวรอยู่ควงเวรอยู่เขาก็ถ้าญาติมาเยี่ยมก็ ก็ก็เปลี่ยนเวรมีคนมาเปลี่ยนเวรให้คุณนะฮะ ครับผมฝึกกี่เดือนนะครับถึงได้กลับบ้านนะครับ จริงๆก็ถ้าเป็นของผมทหารอากาศนี่รู้สึกว่าจะประมาณ สามเดือนหรือเดือนครึ่งถ้าจำไม่ผิดคร่าวๆครับประมาณนานแล้วปีสี่แปด จำไม่ได้เลย ประมาณเดือนครึ่งถึงสามเดือนถ้าจำไม่ผิดนะฮะจริงๆเขาเหมือนว่าฝึกเดือนครึ่งก่อนปล่อยให้กลับเนาะแล้วก็ค่อยมาฝึกใหม่ฝึกจริงๆเขาจะอยู่ช่วงฝึกประมาณสามเดือนเหมือนได้กลับสองรอบสำหรับทหารใหม่นะครับ แล้วผมก็พอสามเดือนนั้นผมก็ไปเรียนต่อหลักสูตรที่ดอนเมืองเพื่อเอายศเหมือนแบบว่าถ้าเป็นคนบางคนเขาก็หน่วยครูฝึกเนาะเป็นครูฝึกมาสอนทหารใหม่อีกทีนึงแต่ผมไม่ลงร้อยใหม่เขามีกองร้อยใหม่ทหารใหม่ผมไปลงร้อยทหารเก่าก็ของผมก็จะมีนี่ผมมีหลักฐานว่าผมไปฝึกจริง นี่ครับเห็นไหมมีหลักสูตรบอกนะแต่ว่าผมอยู่ตรงไหนผมก็ยังหาไม่เจอเลยนะฮะอันนี้อยู่ที่ดอนเมืองนะติดแง่งด้วยติดยศด้วยครับอันนี้แล้วก็ มีใบประกาศด้วยนะแต่ผม ผมไม่รู้ผมเก็บไว้ไหนเพราะมันนานมากเลยเลยหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะลงรูปให้นะผมมีรูปตอนเป็นทหารด้วยแต่รูปมันเล็กมากเลย ก็ ประมาณนั้นแหละครับเดือนครึ่งถึงสามเดือนได้กลับบ้านก็ดีใจมากเลยได้กลับบ้านไปแต่ก็ กลับมามันเหมือนแบบ เราเพื่อนเราไม่ค่อยมีแล้วไงเขาก็ทำงานกันหมดแล้วด้วยอายุด้วยอะไรด้วยครับ โอเคครับข้อนี้คุณก็ต้องอยากฟัง อาหารข้างในกรมฮะ ที่เราเป็นอาหารทหารเกณฑ์เนี่ย มันอร่อยไหมคุณก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วฮะว่ามันอร่อยหรือเปล่าคุณก็กินไปเลยครับ เพราะว่า เขามีร้านค้าให้เราซื้อกินเพิ่มได้อยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัวคุณมีตังค์คุณไม่ต้องกลัวเลยฮะ แล้วก็ถ้าอาหารโรงเรียนก็เน้น เขาเรียกอะไรเราต้องออกกำลังกายเนาะเราต้องผอมเราก็ต้องเน้นผักเพื่อสุขภาพนะครับผม เอ่อ พูดไงครับหม้อหนึ่งไก่หนึ่งตัวแล้วกันทั้งกองร้อยอ่าทั้งทั้งทหารใหม่ ร้อยกว่าคนเลยประมาณนี้แต่ตอนหลังๆน่าจะหลายร้อยแล้ว ครับประมาณนั้นนะครับง่ายๆแต่ ผมไปฝึกที่ดอนเมือง ถามว่าอ่า อาหารครบหมู่ไหมก็ครบครับแต่เขาจ้างแม่ครัวไงเขาจ้างแม่ครัวมาทำไงมันเลยอร่อยมากแต่ว่าถ้าเป็นใน กรมอะครับผมไม่รู้ตอนนี้เปลี่ยนหรือยังนะครับ เป็นทหารเกณฑ์อย่างเราเนี่ยนะครับแต่เป็นทหารเก่า เป็นทหารเก่าที่แบบว่าเลยสามเดือนไปแล้วหกเอเขาเรียกอะไรเลยหกเดือนไปแล้วเป็นรุ่นพี่เราหนึ่งผัดนะฮะ ไปประจำหน่วยแต่ละหน่วยคือแยกย้ายครับจะมีอ่าโรงเลี้ยงหน่วยบริการหน่วยโรงเลี้ยงหน่วยขนส่งนะครับแล้วแต่ว่าคุณจะไปอยู่อยู่หน่วยไหนเนาะคุณโชคดีคุณจะอยู่หน่วยไหนถ้าอยู่ร้อยฝึกทหารใหม่ก็จะแอ๊กแอ๊กหน่อยแบบฝึกทหารใหม่แบบเออเป็นครูฝึกมียศมีอะไรเงี้ยแง่งหล่อๆอะไรเงี้ยแต่ นั่นก็ฝึกตลอดแต่ว่าได้แอ๊กเลยฮะแอ๊กรุ่นน้องจริงอ่ะไม่ไม่ต่างกันหรอกครับทหารเหมือนกันฮะออกมาก็ หงอยเจอท่ารถก็หงอยเหมือนกันหมดนะพวกเนี้ย ครับผมข้อนี้ก็สำคัญมากเนี่ย สังคมทหารด้านในครับของทหารเกณฑ์นะครับ เหมือนกันหมดครับคือคุณต้องรักกัน คุณผิด คุณต้องยอมรับผิดเพราะถ้าคุณไม่ยอมรับผิด คุณจะโดนซ่อม ทั้งกองร้อย ใช่ไหมครับอันนี้มันเป็นรับผิดชอบร่วมกันอ่าคุณต้องเคยได้ยินคำนี้นะฮะรับผิดชอบร่วมกันการซ่อมก็คือการออกกำลังกายนี่แหละครับเขาจะสั่งเราดันพื้นอ่าซิทอัพแล้วก็แล้วแต่ หรือว่าจะดันพื้นท่าเตรียมแบบท่าเตรียมยืนอยู่อย่างนั้นไปเลยครับไม่ค้างไว้ไม่ต้องดันเงี้ย แล้วแต่ความพอใจของเขา ก็ สังคมข้างในก็ สอนให้เรานะครับเปลี่ยนเป็นผู้เป็นคนขึ้น สำหรับคนที่ไม่มีวินัยก็จะมีวินัยมีระบบรุ่นพี่รุ่นน้องเจอเจอรุ่นพี่ตอนเช้าก็ ทำความเคารพสวัสดีครับอะไรเงี้ยยกมือไหว้กันอะไรเงี้ยมีรุ่นพี่รุ่นน้องเรียกพี่ เรียกอะไรก็ คุณต้องลองเข้าไปเจอกันเองฮะใครเก่ง เก่งไม่เก่งไม่รู้คุณเข้าไปข้างในคุณก็เท่ากันหมดอ่ะคุณไปแบบเก่งข้างในกับเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าสังคมด้านในมันเป็นโลกอีกหนึ่งใบโลกอีกหนึ่งใบนะฮะ โลกอีกหนึ่งใบที่คุณไม่เคยเจอ ไม่เคยประสบพบเจอแน่นอนแต่ว่าถ้า คุณเจนสังคมอ่ะ ผมว่ายังไงก็ยังอยู่ไม่ได้อ่ะถ้าถ้าคุณไม่ปรับตัวไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าเวลาทำอะไรอ่ะรับผิดชอบร่วมกันหมดเวลาคุณไม่ได้ทำผิดอ่ะและคนที่ทำผิดไม่ไม่รับผิดอ่ะคุณก็โดน รับผิดชอบร่วมกันหมด ของแบบนี้มันก็ต้องแบบว่า ถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะคุณก็ต้องเคยเห็นบางคลิปมั่งอยู่แล้วที่เขาแบบเป็นหลักสูตรอ่ะที่คนไม่ยอมรับต้องมีคนมายอมรับแทนอ่ะนั่นก็เป็นแบบว่าไม่อยากให้เพื่อนโดนซ่อมหลายๆคนไม่งั้นเขาก็จะซ่อมไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ ครับผมข้อนี้สำคัญมากเลยอีกหนึ่งข้อนะครับก็คือเป็นทหารกี่ปีนะครับของผมเนี่ยเป็นเต็มที่เลยนะครับสองปีเต็มนะครับเพราะผมจบแค่ปวชแล้วไปจับใบแดงใบดำด้วยรายละเอียดก็ถ้าสมมติคุณจบปริญญาตรีหรือปวสถ้าคุณสมัครจะเป็นหกเดือน แต่ว่าถ้าคุณจับใบแดงใบดำนะครับวัดดวงก็ หนึ่งปีนะครับลดหย่อนได้วุฒิวุฒิการเรียนหรือเรียนรอดอครับลดหย่อนได้ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ข้อที่สองก็คือถ้าคุณจบปวชหรือม หกนะฮะ คุณสมัครคุณก็เป็นหนึ่งปีแต่ว่าถ้าคุณวัดก็เป็นสองปีเต็มครับเหมือนผมนี่แหละครับวัดเอา เพราะกลัวไม่หล่อกลัวไม่เท่นะฮะไม่อยากสมัครนะครับคนสมัครก็มีเยอะนะครับแต่ไม่เยอะเหมือนทุกวันนี้นะครับ ครับความรู้สึกนะครับที่ได้ปลดประจำการบนท้าย รู้สึกว่ามันเบามันโล่งมากเลยครับเพราะว่าแต่จริงๆก็ต้องคิดก็คิดนะว่าปลดไปจะไปทำอะไร ยังหาแบบ ช่องทางแนวทางไม่ได้เลยอ่ะผมลืมบอกไปนะครับว่าระหว่างที่ผม เป็นทหารเกณฑ์อยู่นั้นผมกลับไปเรียนต่อนะครับเสาร์อาทิตย์ได้กลับบ้านทุกอาทิตย์คือไปเรียนต่อปริญญาตรีนะครับ แต่ว่าช่วงที่ปลดอะผมเพิ่งเรียนได้แค่ปีครึ่ง เพราะผมต้องเรียนสี่ปีผมจะหางานที่ไหนฮะปลดแล้วผมจะหางานที่ไหนนะครับมาทำเพื่อผมจะจ่ายค่าเทอมและค่าเรียนใช่ไหมครับ ก็ทางง่ายๆก็คือ ก็ต้องมาคิดเครียดอีกครับว่าจะหางานที่ไหนทำใช่ไหมปลดแล้วแต่จริงๆก็ดีใจนะครับปลดแล้วอ่ะ เพราะว่าก็เหมือนเปาะหนึ่งอ่ะเราจะได้ไปเริ่มชีวิตใหม่อีกแบบหนึ่งครับจริงๆถามผมผมก็ไปสมัครสอบนะ ทหารทหารนะแต่ก็ ไม่ได้ครับดวงคนเรามันจะไม่ได้เป็นนะ ครับผมนี่ข้อสุดท้ายนะ ผมได้อะไรจากการเป็นทหารเกณฑ์นะครับ ในครั้งนั้นนะ ผมได้ความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบเลยเพราะผมตอนผมเป็น ทหารอยู่ด้านในผมอยู่ร้อยเก้าจริงผมเป็นผู้ช่วยจ่าเวรนะครับเป็นทหารบกด้วยอ่า ก็จะทำเอกสารเอกสารแล้วก็รู้ระบบคอมเพิ่มระบบคอมมาเพิ่มขึ้นได้ความรู้เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยรู้ว่าอ่าเบื้องลึกหนาบางด้านในเป็นยังไงสังคมข้างในเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ ระเบียบ อ่าระเบียบข้างในระบบระเบียบข้างในเป็นยังไงฮะก็ได้มาปรับเปลี่ยนใช้ชีวิตประจำวันทำให้เราจากคนที่ไม่กล้า อ่าไม่กล้าแสดงออกเพราะว่าเจอเขาเรียกอะไรครับพอเราเป็นระดับ อ่าผู้ช่วยจ่าเวรเนาะเราก็จะเจอพวก อาจ่าเวรผู้กอง อ่าผู้พันอะไรเงี้ยผผบร้อยนะครับจากกองอะไรเงี้ยจะเจอบ่อย อ่าพวกทหารเกณฑ์ธรรมดาก็เจอครับแต่เขาจะผมส่วนมากก็จะเจอแค่จ่าเวรเพราะว่าผบร้อยอะไรเขาก็จะไม่ค่อยมายุ่งกับพวกทหารเกณฑ์อยู่แล้วครับเพราะว่าทหารทหารเก่าเขาก็ไม่ค่อยยุ่งหรอก นอกจากมาสั่งงานนานๆทีอะไรเงี้ยครับมีเรื่องต้องใช้อะไรเงี้ยจะเจอผมก็จะเจอทุกวันเพราะผมเป็นทหารบกผมจะเจอทุกวันก็เป็นระบบการใช้คำพูดแต่ก็ เหตุผลที่เสียงดังก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งฮะ ที่ผมอยู่ด้านในแล้วเขาก็ชอบกันเพราะว่าเวลาเราฝึกเวลาอะไร ทหารเขาตะโกนเสียงดังอยู่แล้วนะฮะเป็นข้อดีของผมก็จะเป็นแต่ข้อเสียตอนออกมาข้างนอกคือ คือเหมือนเราโวยวายเหมือนกลายเป็นคนโวยวายเนี่ยแต่ก็ เนี่ยครับมันก็ได้ความรู้ความสุขใหม่ๆแล้วก็ได้ชีวิตใหม่เนาะเพราะว่า ไปเหมือนไปไปสร้างอาชีพไปสร้างความรู้ด้านในเพราะว่าด้านในก็จะมีสอนเรียนสอนอะไรด้วยครับแล้วแต่ว่าคุณจะไขว่คว้า มาได้ กันสักกี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองผมก็ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่าลืมบอกไปผมเป็นทหารดีเด่นประจำกองร้อยปีที่ผมปลดด้วยนะครับร้อยหนึ่งเขาจะมีสักหนึ่งคนนะฮะเอาง่ายๆฮะ เขาไม่รู้จะเขาไม่รู้จะให้ใครว่าผมอยู่บกเขาให้ผมแล้วครับโอเคครับ ก็คลิปนี้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe นะครับช่อง Jooninfinity Channel ด้วยนะครับนี่เป็นประสบการณ์จริงและประสบการณ์ตรงนะฮะ ถ้าคุณมีประสบการณ์อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาแชร์ประสบการณ์กันด้านล่างคอมเมนต์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม